พี่น้องมาเบิ่งจ้า นี่ มื้อนี้ได้เห็ดโคนข้าวตอกจ้าแต่ว่าภาษาผู้ไทยอยู่บ้านน่ะเอิ้นว่าเห็ดตาบไก่น้อยเนาะจ้าแต่ว่าบ้านแฟนเพิ่นอยู่ภูผาม่านนี่เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดโคนข้าวตอก เอาไปหมกใส่ผักอีตู้น่ะแซ่บแท้ได้จ้าเดี๋ยวเราพามาเก็บเด้อเบิ่งโอ้ยพูนะอืมขึ้นอยู่กับสวนยางนี่นะจ้าเอาตัดขาไปพร้อมเนาะไปฮอดก็ได้ล้างเฮ็ดกินเลย เสียงมอเตอร์ไซค์เพิ่นมาหาหน่อไม้อืมหยุ่มเอาหยุ่มเอาเลยเด้เนี่ย มีดก็บ่เข้า <laughs> อืมหมกเสื้อผักอีตู้เนาะหอมๆเลย มีผู้ใดมักกินบ่จ้าเมนูเนี้ยหมกเห็ดโคนข้าวตอกโอ้ย ดีซะมาเห็นท่านเนาะ มาคิดอย่างพอดีคันมาเห็นซากว่านี้คือสิเปื่อยหมด มีอยู่จุ่มนึงอยู่เด่น แต่ว่ามันเปื่อยหมดไปกินพอดีบ่ทันหมด หลายคือกันนี่นะจ้าอืมโอ้ย ได้เมนูเด็ดแล้ว <laughs> ขึ้นอยู่กับตรงจอมโพ่นจอมอันนี้เลยได้จ้าเนี่ยจอมปลวก อยู่บ้านหินลาดเนาะภูไทยบ้านหินลาดน่ะเอิ้นเห็ดตาบไก่น้อยได้จ้าอืมโอ้ยคันเป็นเห็ดปวกดอกใหญ่ๆได้แบบนี้เนี่ยเนาะโอ้ยบ่มีหมองสิใส่แล้ว <laughs> หมานหมานพอได้แนวกินอยู่จ้า เอาไปหมกใส่ผักอีตู้หอมๆจุ่มนี้มันดอกน้อย เดี๋ยวยับมาเอาจุ่มนี้บัดนะ <laughs> นี่จ้า จุ่มนี้กะดูยุ่มเอาเลย นี่เห็นบ่ตัดเอาขามันออกได้หมกพอดีจ้า เดี๋ยวมีอีกจุ่มหนึ่งดิ เดี๋ยวสิกะแพนกล้องไปให้เบิ่งเด้อ นี่อ่าเดี๋ยวเก็บกันเด้อจ้า <laughs> โอ้เดี๋ยวตัดเอาตีนมันออกก่อนเด้อ โอ้ย คันอีกจุ่มนึงมันบ่เปื่อยนะ ได้หลายจังแล้วจ้า ได้สองหมกพู้นแล้วคันมันบ่เปื่อยอะ นี่มันเปื่อยก่อน ได้แล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเด้อจ้าว่าได้อะไร นี่ โอ้ย พอหมกอยู่เด้จ้า